ยืนเรียงแถวกันนะได้
อ้าวเข้าเกม
ชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
การบัค ที่ใหม่
ทำตัวก่อน
ยังไง
ทำตัวก่อนนะ
สมาชิกทุกคนพร้อมเรียงกัน มา บัคมา
Tudo pronto, vamos nessa.
เริ่มกันเลยครับ มาเน่ มาอยู่ไหนวะกล่อง
ผมอยู่นี่ครับ
กล่องมันอยู่ไหนวะ
ผมอยู่นี่ครับ
อยู่ไหนอะ
มานี่ตรงนี้ มา
เรียงแถวก่อนดิ
ตรงนี้มา ถึงไหมวะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ขึ้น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 
ติดแล้ว
ไปจะขึ้นอีกคนนึงมา มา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  เดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเอง
อ้าวแล้วมันไปไหนต่อวะเฮีย เอ้ยล่วง
เดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเอง
เห็นมันบักได้แล้วเนี่ย อ้าวขึ้นไม่ดิ
กดไม่ได้เลย
เอ้ยมาเอาไม่ดีๆดิไอ้ปิง มาเอาอย่าพึ่งดิเหยียบหน่อย มา คุณ ไอ้ปิงถ้าเกิดโดนกูนะ แต่วะเอาอยู่นี่ ไหนคุณมาดิคุณอย่ายืนนิ่งดิ
บักกันเลยนะ
เอ้ยมาใหม่
ทุกคนแนะนำตัวหน่อยดิ
ทุกคนคนแรก ไป
ไม่ ได้ก็เดินไปหาพี่คนนั้นแหละ ผมชื่อปอนครับ
เอาใหม่
สวัสดีครับผมชื่อปิงนะครับอ่า
คุณนี่ มากูว่าฟันกันเลยมา
วิ่งดิไล่จับไม่ใช่เหรอ เฮ้ยต้องวิ่งจริงไล่จับไม่ใช่เหรอ
วิ่งไปจับวิ่ง
อย่าฟันนะ
วิ่งไปจับเหรอ
ฟัน ต่อยเลย มา คุณมา
ขอขึ้นหน่อย
คุณอยู่นิ่งๆ
มาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยดิว
ขอขึ้นหน่อย
คุณมา ไหนวะ
มาติดแล้วติดแล้ว
ปิงมึงนิ่งๆดิ
ติดแล้วติดแล้ว
เอ้ยล่ว
โอ้
ง
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
มาแม่งฆ่าเลยดีกว่า
อ้าว
อดอด
มาบักกันต่อมา
อืมตาหน้าวิ่งไม่ได้จับ ว่ะ
Ok, vamos nessa.
มาที่เดิมมาทางนี้มา มา ขึ้นมาขึ้นมาแล้วลูกแล้วลูกลูกลูกเร็วเร็ว มา
ติดแล้วติดแล้ว
ว่าไงครับว่าไง
ติดแล้วแต่มันไม่ขึ้นเอาใหม่ใหม่ใหม่
สวัสดีครับว่าไงครับไอ้อ้วน
มันต้อง
เดาตูด
กระโดดสองคนเว้ย
<laughs>
มันต้องเดาตูด
อ้วนชื่ออะไรครับ
เอ๊ะอะไรเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยตัวข้างหลังหันไปดูตัวหลังนู่นนู่น
ติดยัง
เอาใหม่ใหม่ใหม่มามาใหม่
นั่นแหละ
เราต้องนั่งอย่างนี้สิลูกเอ้ย
เอาเลยเอา เล่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยกูเสียว อืม
โดนทีเดียวมึงไปหวันแล้วนะเว้ย
ติดแล้ว
โจมาดิโจโจโจอยู่ไหน โจมาโจเออโจมึงได้นี่หว่า มาใหม่
ขอดกอดกันไม่โดนสักที
เห็นไหมเห็นไหม โจมันจะง่ายกว่าโจมันรู้มันบักบ่อยแต่มันไม่เคยขึ้น บักฟิวชั่น เอา
แคนเราชื่ออะไรนะจำไม่ได้ปะ
ไอ้ฝ่าย
บักเป็น
ทูมูฟอีสปอร์ตใช่ปะ
เออ
อ่านี่มา ไม่มีอะไรทำ
แล้วต้องมาอีกคนหนึ่งอ่ะใช่ปะ
แค่ ทูมูฟสปอร์ตนะฮะไม่มีอะไรทำกัน
อ๋อขึ้นตรงนี้ รู้แล้วรู้ละ
วอลแคนก็ขี้เกียจวอล
ร้อนมาก่อน
ดึกดึกแล้วมันมีแต่หยุดนอนนะ
มาเดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเองได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่มีอะไรทำ
ตรงไหนอ่ะ
ก็มาเล่นกันอย่างนี้แหละ
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เฮ้ยเหลือเก้า
ฮะ
บอกดิว
เอ้า ข้ามไหมอ่ะ
บอกดิวดีกว่า ค่า